สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่คลิปของ gala นะครับ สำหรับเหรียญ gala นะครับ เดี๋ยวผมขอดูกราฟ4ชั่วโมงก่อนนะครับมันจะใหญ่ๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวพูดราคาให้นะครับ ก็ล่าสุด gala ได้หลุดโซนมาตามที่ผมได้บอกไว้นะครับว่า มันจะลงมาแถวๆ 0.46 ถึง 0.43 นะครับ ตอนนี้หลุดจุด 0.43 มาแล้วนะครับก็ถ้าใครที่ดูคลิปที่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูลองกลับไปดูนะครับว่าหลุดลงมายังไงนะครับผมได้ทำไว้ที่คลิปที่แล้วนะครับ ก็มีการหลุดโซนลงมานะครับตอนนี้ลงมา ต่ำสุดที่ราคา 0.42 นะครับแล้วมีการกลับตัวขึ้นนะครับ หลังจากราคาที่หลุดลงมาตรงนี้แล้วมีการกลับตัวขึ้นให้ดูไว้นะครับเดี๋ยวผมขยายใหญ่ๆให้นะครับ ว่าช่วงนี้ราคา gala ยังจะไม่ไปไหนนะครับ นี่นะครับมันจะวิ่งซิกแซกอยู่ในนี้นะครับ ดูหมึกปากกานะครับมันจะวิ่งอยู่แถวนี้นะครับ ถ้าวิ่งหลุดขึ้นก็ถือว่าขึ้นไปเพื่อ test จุดใหม่นะครับแต่ผมมองว่าเร็วๆนี้ยังจะไม่ขึ้นนะครับถ้ามีการหลุดมาอย่างนี้นะครับก็ อาจจะมีการหลุดลงมาที่ 0.4 นะครับสำหรับเป้า gala นะครับ เป้าแรกจะเป็น 0.42 เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดไม่หลุดจริงก็ได้เป็น1ไม้ถ้าหลุดลงมาก็ได้อีก1ไม้นะครับ ผมยังไม่มองว่ามันจะลงต่ำกว่านี้นะครับเพราะว่ามันเป็นโซนแนวรับใหญ่นะครับ 0.48 408 เนี่ยนะครับ ถ้าหลุดตรงนั้นมา 0.39 นะครับมันจะหลุดทรงนะครับสำหรับเหรียญ gala นะครับเดี๋ยวดูกราฟ day กันนะครับ สำหรับกราฟ day นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ กราฟ day แท่ง day จะลงมา test เหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้จะลงมา test ที่จุดเดิมคือจุด 0.42 นะครับ ก็เหลืออีก 9 ชั่วโมงนะครับต้องรอดูว่าคืนนี้จะลงมาหรือเปล่าครับถ้า test ผ่านก็โอเคครับจุดนี้น่าจะเป็นจุดกลับตัวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ต้องมารอดูว่าถ้ากลับตัวขึ้นจะยืนเหนือ 0.47 ได้หรือเปล่านะครับ ต้องรอดูนะครับสำหรับ gala ถ้ายืนเหนือ 0.47 ได้นะครับก็ถือว่าหลุดออกไปนะครับ หลุดออกกรอบไปนะครับก็ต้องไปดูว่ามันจะทำขาขึ้นได้ไหมนะครับแต่ผมมองว่าโอกาสลงมีเยอะนะครับ โอกาสลงมีเยอะกว่าขึ้นนะครับก็อาจจะลงมาได้เห็นราคา 0.4 นะครับ 0.4 ถือว่าเป็นราคาถูกเหมือนกันนะครับที่ถูกผมก็คือ 0.42 แล้วนะครับก็2ไม้แบ่งกันไปนะครับตามคาดการณ์ ก็ยังไงก็ลองดูนะครับสำหรับ gala นะครับ ก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับเป้าใหญ่ๆนะครับ ผมก็มองเหมือนเดิมสำหรับ gala เป้าใหญ่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับ เป้า B มันจนถึงเป้า A นะครับ ก็มันยังไม่ดูลงเลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าขนาดนี้ลงพร้อม BTC ก็ยังอยู่ขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่า เหรียญนี้ทำมาดีนะครับ เนี่ยถ้าหลุดเบรกขึ้นไปได้นะครับ หลุดเบรกขึ้นไปได้ไปยืนเหนือ 0.48 ก่อนนะครับ ถ้า เส้นนี้เป็นเส้นที่ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวนะครับ ก็อาจจะเป็นเส้นบอกถึง ใน 1 เดือน 2 เดือนข้างหน้านะครับ ว่า กาล่าอาจจะเติบโตขึ้นไป ยืน 1S ได้นะครับ 1 ดอลลาร์นะครับ ก็มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องรอดูมันจะหลุดเบรกตรงนี้เบรกใหญ่นี้ได้หรือเปล่านะครับ สำหรับกาล่าก็อันเป็นการคาดการณ์ไว้ล่วงหน้านะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังเป็นขาลงช่วงเก็บของอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ดูน่ากลัวนะครับสำหรับกาล่านะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกับผมในคลิปหน้านะครับ ผมจะมาอัปเดตเหรียญ gala ให้ ดูกันนะครับว่าจะมีการหลุดลงไปไหมแต่ ตอนนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะเอาอยู่นะครับ โซนต่ำสุดก็ 0.4 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ